การขจัดความยากจนของอำเภอภักดีชุมพล ใช้กระบวนการในการบูรณาการร่วมกันระหว่างหน่วยงานต่างๆ ชุมชน และตัวครัวเรือน โดยในปีที่ผ่านมาได้มีการช่วยเหลือครบ 100% จากครัวเรือนที่ประสบปัญหาใน TPMAP โดยได้มีการช่วยเหลือจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องต่างๆ ดังนี้ ด้านสุขภาพ ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานสาธารณสุขอำเภอภักดีชุมพล โรงพยาบาลภักดีชุมพล และโรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพในทุกตำบล ที่ได้ให้การช่วยเหลือครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ TPMAP ในด้านสุขภาพ และได้ออกตรวจสุขภาพให้แก่ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ และครัวเรือนต่างๆ จนมีสุขภาพที่ดีขึ้น ด้านที่อยู่อาศัย องค์การปกครองส่วนท้องถิ่น ได้มีการสร้างบ้าน ซ่อมแซมบ้าน ปรับปรุงบ้าน ให้แก่ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ในด้านที่อยู่อาศัย รวมทั้งยังได้เสนอรายชื่อ รับความช่วยเหลือในการซ่อมแซมที่อยู่อาศัยไปยังหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆต่อไป ด้านการศึกษา ศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ของอำเภอภักดีชุมพล ได้เข้าไปดูแลเรื่องการศึกษาแก่ครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ด้านการศึกษา โดยเฉพาะด้านเด็กที่ไม่ได้รับการศึกษาภาคบังคับ จนสามารถได้รับการศึกษาภาคบังคับ ด้านรายได้ สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอภักดีชุมพล ได้มีโครงการฝึกอบรมอาชีพ ให้แก่ครัวเรือนที่ยากจน เพื่อต่อยอดทางอาชีพและเป็นช่องทางสร้างรายได้อีกทางหนึ่ง สำนักงานเกษตรอำเภอภักดีชุมพล ได้ลงพื้นที่ส่งเสริมการเพาะปลูก และการส่งเสริมผลิตภัณฑ์ทางการเกษตร เพื่อต่อยอดและเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือนที่มีรายได้น้อย และองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นทุกแห่งในอำเภอภักดีชุมพล ได้มีโครงการส่งเสริมอาชีพ ฝึกอบรมอาชีพ เพื่อที่จะพัฒนาความเป็นอยู่ให้แก่ครัวเรือนที่รายได้น้อย และทุกครัวเรือนในเขตอำเภอภักดีชุมพล ดังนั้นการบูรณาการร่วมกันของอำเภอภักดีชุมพลในทุกหน่วยงาน นั้นทำให้ประสบผลสำเร็จ 100% ช่วยเหลือในทุกครัวเรือนที่ตกเกณฑ์ TPMAP และปัจจัยที่สำคัญคือตัวชุมชน ผู้นำชุมชน และตัวครัวเรือนเองนั้น ก็ได้มีความตั้งใจจริง และสามัคคีร่วมมือร่วมใจที่จะแก้ไขปัญหาความยากจนในชุมชนของตนเอง ครัวเรือนต้นแบบด้านการขจัดความยากจนของอำเภอภักดีชุมพล ประจำปี 2567 ครัวเรือนนายทองใบคลังแก้ว
นี่เป็นหนี้เขานะแต่ว่าหลายอยู่เด้ยายมีเงินก้อนใหญ่อยู่
บ้านราชภักดี ตำบลเจ้าทองอำเภอภักดีชุมพล
3-4 หมื่น
จังหวัดชัยภูมิ
แต่ว่าต้องหาคนค้ำ
ตกเกณฑ์ TPMAP
ยายติ๋มแล้วเห็น
ปี 2566 ด้านรายได้ เนื่องจากมีรายได้น้อย
เปิดเป็นรายปีก็ได้ยาย
ไม่พอใช้ในการดำรงชีวิตในครัวเรือน
ค่ะ เขาเห็นกันมาหนูว่ามันดี
หน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้เข้าลงพื้นที่สอบถามข้อมูลเพื่อหาทางแก้ไขปัญหา
เดี๋ยวสิขายให้เมิด เราจะ
ได้พบว่า
หลายๆเอารับออเดอร์มาแล้ว
นายทองใบคลังแก้วและสมาชิกในครัวเรือน มีทักษะด้านการจักสาน การทำแคร่ไม้ไผ่ไว้สำหรับเป็นที่นั่งต่างๆ จึงได้ส่งเสริมอาชีพต่อยอด ให้พัฒนาทักษะฝีมือทางด้านการทำแคร่ไม้ไผ่ จนสามารถทำแคร่ไม้ไผ่
ตอนนี้
ไปจำหน่าย
เปิดราย 3-4
ในงานต่างๆ และมีผู้มาติดต่อซื้ออยู่เป็นประจำ ทำให้มีรายได้เพิ่มขึ้น และมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
แสดงว่าขัดสน หนูก็หาหมองกูแต่หนูยังไม่ได้
อย่างเห็นได้ชัด ซึ่งถือเป็นการร่วมมือร่วมใจ และความตั้งใจจริงของครัวเรือนของนายทองใบคลังแก้ว และชุมชนที่ได้ร่วม
ธรรมชาติของมัน
ในการสนับสนุนเป็นกำลังใจและช่วยเหลือ
เขา
ในด้านต่างๆ และหน่วยงานต่างๆที่เกี่ยวข้อง ส่วนด้านอื่นๆที่ถึงแม้จะไม่ได้ตกเกณฑ์ ในด้าน TPMAP
ตอนนี้โอ้โหใช่ไหม
แต่ก็ได้รับการช่วยเหลือส่งเสริม ด้านสาธารณสุข
โอ้ย
โรงรพสต.ราชชุมพลได้ออกตรวจสุขภาพเยี่ยมเยือนครัวเรือนนี้อยู่เป็นประจำ ด้านที่อยู่อาศัยได้มีการปรับปรุงอาศัย ที่อยู่เพิ่มเติมจนมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ด้านการศึกษา หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ได้มาแนะนำพัฒนาทักษะเพิ่มเติม โดยเฉพาะด้านการ ฝึกอาชีพการพัฒนาทักษะทางด้านการทำแคร่ไม้ไผ่ให้มีทักษะมากยิ่งขึ้น และด้านรายได้สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอภักดีชุมพล และ ทางท่านนายอำเภอภักดีชุมพลได้ออกเยี่ยมเยือนและให้กำลังใจและให้คำแนะนำและช่องหาช่องทางในการประกอบอาชีพต่อยอดและช่องทางทางการตลาด
ไปไว้สิเลยว่า
เพื่อเพิ่มรายได้ให้แก่ครัวเรือนให้มีมากยิ่งขึ้นเพื่อชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น
อ๋อขายตัวเท่าไหร่ยาย
สาวลูกก็เลย พักกันเที่ยวแล้วก็จะทางว่าไปโรงพยาบาล
คือบ่เห็นฝนก็เลยว่าเออถ้าท่านเดี๋ยวพี่สิไปว่ากันบ้าน